เออเออท่านเหยียบเหยียบไห่อะเออสองอันนะนวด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 ดีนวดดีไรครับไรครับทำไมมันยังมันยงแบบนี้่ะเออจันเหยียบเหยียบเหยบของสองันเล ดีดีดีเอออย่าอย่าไปเท้าอย่าไปเท้าพี่ยืมรองเท้าเลยข้างหนึ่งมีรองเท้าข้างเดียวเอาเอาไปใส่เลยปะเอามาคืนดน้วย